สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ Khounkump โอเค นิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้พี่โออยู่ที่เมเจอร์สุขุมวิทเป็นครั้งแรกที่ไม่ได้รีวิวหนังอินเดียที่นี่นะครับ พี่โอคุยอยู่ที่นี่เพื่อจะรีวิวหนังฝรั่งเรื่อง The Nun หรือผีแม่ชี ที่จริงเรื่องนี้พี่โอเคยพูดมาแล้วเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับ เรื่องนี้เป็นหนังในปี 2018 แต่สาเหตุที่เอากลับมาพูดใหม่เพราะว่า Warner เขานำกลับมาฉายใหม่นำมาฉายใหม่เพราะว่ากำลังจะมี The Nun ภาค 2 เข้าฉายในวันที่ 7 กันยายน 2566 หรือปี 2023 ก่อนหน้าที่จะเอา The Nun ภาค 2 มาฉายเนี่ยเขาก็เอา The Nun ภาคแรกกลับมาก่อน ปีนี้เป็นปีที่ Warner เอาหนังเก่ากลับมาฉายใหม่เยอะมากนะครับ เนื่องจากว่าครบรอบ 100 ปีของบริษัท Warner เขาก็เฉลิมฉลองด้วยการเอาหนังคลาสสิกเก่าๆ อย่าง Casablanca Wizard of Oz Superman Lord of the Rings 3 ภาคนี่ 6 เรื่อง แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ 7 เข้าไปแล้ว แล้วก็เป็นโอกาสดีที่เอาหนังเรื่องนี้ที่อายุหนังเรื่องนี้เพิ่งจะ 5 ปีเองนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเอากลับมาเพราะ The Nun กำลังจะฉาย ก็เลยเอากลับมาให้ทบทวนกันนะครับ ที่จริง Warner ทำแบบนี้บ่อยครั้งแล้ว และเรื่องหน้า Aquaman ภาค 2 ก่อนที่จะฉายเนี่ยก็เอา Aquaman ภาคแรกกลับมา แต่ก็ถือว่าเป็นการนำหนังเก่ากลับมาฉายฉลอง100 ปี Warner ด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าปีนี้เป็นปีสำคัญของเขา เรามาคุยถึงเรื่อง The Nun ตอนที่หนังยังใช้ชื่อว่าผีแม่ชีอยู่ ก็สิ่งที่พี่โอพูดคร่าวๆ พอที่จะสรุปตรงนี้ได้ก็คือพี่โอเห็นว่าเรื่องนี้ไม่สมควรใช้ชื่อว่าผีแม่ชี เพราะว่าตัวผีในเรื่องนะมันไม่ใช่แม่ชี คลิปนี้จะมีการ spoil คงจะไม่มีใครที่ไม่ได้ดูภาคแรกไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าอยากจะทบทวนกันก็ไปดูได้ในโรงภาพยนตร์น่าจะยังฉายอยู่ก่อนถึงวันที่ 7 นะครับ หรือไม่ถ้าคนยังดูเยอะอยู่ รอบที่พี่โอดูนี่คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ ก็อาจจะฉายควบกันไปเลย ใครที่ดูภาคแรกแล้วมาดูภาค 2 ในโรงต่อกันได้ แต่ว่าภาคแรกมีฉายแค่บางโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนเพียงแค่ 24 ประมาณนั้น 24% ในเว็บมะเขือจากนักวิจารณ์แล้วก็ 35% จากประชาชนนะครับ ถือว่าต่ำมากไม่ผ่านทั้งนักวิจารณ์ทั้งประชาชน แต่ในเว็บ IMDb ได้สูงขึ้นมาแล้วก็มีผ่านนิดนึงนะครับ นักวิจารณ์ยังคงให้ตกอยู่ 46 เต็มร้อย ส่วนประชาชนเนี่ยให้สูงถึง 5 จุดเท่าไหร่ไม่รู้เต็ม 10 ก็ถือว่าน้อย แต่ถึงคะแนนจะน้อยขนาดไหน แต่เรื่องนี้ลงทุนไปเพียงแค่ 22 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ทำรายได้สูงถึง 300 ล้านนะครับ หลายสิบเท่าจากต้นทุนดังนั้นจึงไม่ใช่ปัญหาเลยในการที่จะทำภาค 2 และคนที่ได้ดูแล้วชอบเนี่ยมันก็ต้องมีมากมากไม่งั้นมันจะมีรายได้มากขนาดนี้ได้ยังไงนะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มาลงคะแนนหรือเขาอาจจะเห็นว่าหนังเรื่องนี้ไม่ดีไม่ชอบ แต่เขาก็สนุกกับมันเหมือนอย่างที่พี่โอสนุก และพี่โอก็พยายามจะหาเหตุผลให้กับหนังเรื่องนี้ พี่โอเป็นคนไม่นับถือ ไม่ใช่พี่โอนับถือทุกศาสนานะครับถึงว่าในบัตรประชาชนจะเป็นศาสนาพุทธแต่พี่โอก็เข้าใจในเรื่องความศรัทธาและพี่โอก็เชื่อว่าซาตานไม่มีทางที่จะมีอำนาจเหนือกว่าพระเจ้าไปได้สิ่งที่ซาตานจะเหนือกว่าพระเจ้าได้ก็มีแต่ในโลกของภาพยนตร์เท่านั้นเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วหนังมันก็จะไม่สนุกนะครับถ้าทางฝ่ายพระเจ้าฝ่ายพระฝ่ายแม่ชีเนี่ยเหนือกว่าอย่างเห็นอย่างขาดลอย แล้วซาตานผีก็กลายเป็นแค่ผีกระจอกมันก็ดู หนังมันจะไปสนุกอะไรล่ะ เพราะฉะนั้นผีปีศาจมันจะต้องเข้มแข็งนะครับในเรื่องเนี่ยมีทั้งผีมีทั้งปีศาจผีก็คือผีแม่ชีนั่นแหละแต่ผีแม่ชีในที่นี้แม่ชีที่ตายในโบสถ์เนี้ยโรมาเนียนะครับก็ถ่ายทำในโรมาเนียซึ่งประเทศเหล่านี้ประเทศในกลุ่มนี้ยุโรปกลุ่มนี้จะเป็นประเทศที่มีความ น่ากลัวความขลังความศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างมาก แต่ดูแล้วก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปถ่ายถึงโรมาเนียเลยนะเพราะว่า <laughs> ช่วงที่อยู่ในโบสถ์เนี่ยถ่ายในสตูดิโอก็ได้มีฉากข้างนอกแค่นิดเดียวเองนะครับแล้วก็อยู่ในความมืดเป็นหลัก แต่ก็ไม่ได้ทำให้หนังต้นทุนสูงอะไรนะครับ พี่โอพูดไปในคลิปที่แล้วเนี่ยเมื่อ5ปีที่แล้วว่าหนังเรื่องนี้ไม่สมควรชื่อผีแม่ชีสมควรจะชื่อผีผักชีมากกว่าเพราะว่ามีฉากที่ผีผลักแม่ชีตัวจริง <laughs> นะครับก็หรือไม่ก็เอาผีมาเป็นผักชีโรยหน้าประมาณนั้นผลักมีลอลิงผักไม่มีลอลิงก็ใช้ได้ทั้งผักชีทั้งผลักชีนะครับแต่มาครั้งนี้เนี่ยเขาเอาคำว่าผีแม่ชีออกไปแล้วเหลือแต่คำว่าเดอะนันเราก็ไม่มีปัญหาตรงนี้ละ ที่เคยมีปัญหาตอนนั้นเพราะเราเถียงกันว่าเดอะนันเนี่ยหมายถึงตัวนางเอกหรือหมายถึงตัวปีศาจพี่โอยืนยันว่ามันหมายถึงตัวนางเอกเพราะว่าตัวปีศาจนั้นไม่ใช่แม่ชีถึงแม้จะมีแม่ชีหลายคนแต่ถ้ากล่าวถึงแม่ชีหลายคนรวมทั้งแม่ชีที่ตายไปเนี่ยก็น่าจะเป็นนันที่มีเอสนะครับ แม่ชีนี่ตายไปหมดแล้วแล้วทีนี้มีข้อถกเถียงอีกหนึ่งข้อคือว่า แม่ชีทั้งหมดที่อยู่ในโบสถ์นี้ถูกบงการถูกควบคุมโดยปีศาจนี้หรือไม่ ในบทความของฝรั่งเขาบอกว่าทั้งหมดอยู่ในอานัตของปีศาจ แต่พี่โอไม่เชื่ออย่างนั้นนะครับคือคนไทยไปแปลบทความฝรั่งนี้มาแล้วก็คิดว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องก็เอามาเป็นคนสำคัญคนดังของเราด้วยแหละก็เอามาบอกว่าทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดปีศาจผีทั้งหมด ในโบสถ์นี้เป็นการกระทำของปีศาจวาลักผีงูนี้ตัวเดียว ก็พี่โอเชื่อว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น วิญญาณแม่ชีที่ตายไปเนี่ยก็ยังคงเป็นวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ มีความคิดมีจิตอิสระอยู่นะครับ ก็ไม่เช่นนั้นจะมาชี้ทางให้กับผู้หญิงได้ยังไง ไม่เช่นนั้นจะมา ให้หลวงพ่อคือมาแกล้งหลอกหลวงพ่อให้ไปเจอ ผีแดเนียลนะแดเนียลที่หลวงพ่อรักมากมายเนี่ยเป็นผีที่มาจากฝรั่งเศสนะมาตามหลอกหลวงพ่อถึงโรมาเนียนะครับก็แต่ชี้ทางหลวงพ่อให้ ไป เจอสมุดที่หลวงพ่อจะสืบค้นหาประวัติของปีศาจวาหลักนี้ได้ นั่นคือแดเนียลไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าหลวงพ่อแดเนียลตั้งใจจะ หลอกหลวงพ่อให้ลงหลุมไปเจอกับหนังสือเล่มนี้พี่โอเชื่ออย่างนั้นอันนี้พี่โอหาเหตุผลเข้าข้างหนังนะครับและการที่เฟรนชี่โดนผีหลอกนั่นก็คือผีแม่ชีโอราที่ฆ่าตัวตายแม่ชีวิกตอเรียสิ นั่นก็เพื่อที่จะให้ เฟรนชี่ปลอดภัยคือออกไปให้พ้นเขตโบสถ์ให้พ้นเขตสุสานซึ่งปีศาจยังอยู่ในโบสถ์ไม่สามารถออกไปได้พี่โอเชื่ออย่างนั้นว่ามันจะมีปีศาจดีมีปีศาจร้ายไม่ใช่มีผีดีผีร้ายมีคนดีคนร้ายจักรวาล Conjuring เนี่ยเป็นจักรวาลที่ นำเสนอให้เราได้เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นภพภูมิไหนมิติไหนสิ่งมีชีวิตในมิติแต่นั้นๆหรือไม่มีชีวิตก็แล้วแต่เนี่ยมันมีทั้งฝ่ายดีฝ่ายร้าย แต่ก่อนนี้หนังผีจะนำเสนอว่าคนก็คือคนเลยผีก็คือผีคนต้องสู้กับผีผีเป็นสิ่งที่ไม่เลวร้ายคนเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่หลังจากมีจักรวาล Conjuring เป็นต้นมาเราก็จะเห็นว่าคนดีก็มีคนร้ายก็มีผีดีก็มีผีร้ายก็มีเพราะฉะนั้นคนดีกับผีดีที่อยู่ข้างเดียวกันกับคนร้ายผีร้ายที่อยู่ข้างเดียวกันก็มีสองฝ่ายนี้ต้องต่อสู้กัน เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว มันก็ <laughs> ซ้ำซากจำเจนะ ผีแม่ชีในจักรวาล Conjuring เรื่อง Conjuring เรื่องหลักเนี่ยเขาสร้างมาจากเรื่องเล่าของบุคคลจริงๆเอ็ดและลอเรนวอร์เรนจริงๆนะครับแต่พี่โอไม่รู้ว่าเรื่องที่เขาเล่าน่ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่มันเป็นเรื่องเล่าจริงเรื่องที่เขาเล่าจริงๆแต่หนังเรื่องนี้ผีแม่ชีเนี่ย ไม่ใช่ผีแม่ชีบอกแล้วเขาเป็นเปลี่ยนเป็นชื่อเดอะนันแล้ว เป็นเรื่องแต่งขึ้นทั้งหมดเพราะมันมีฉาก ใน The Conjuring ภาค 2 ที่คนดูชอบนั่นก็คือตัว อารอน บอนนี่อารอนซึ่งกำลังฟ้องร้องกับค่ายหนัง Conjuring นี่แหละว่าเธอไม่ได้ค่าตัวได้ค่าตัวไม่เพียงพอนะครับแต่หน้าตารูปลักษณ์ของเธอเนี่ยเป็น เหมาะกับการเล่นเป็นปีศาจวาหลักนี้มาก วาหลักเป็นปีศาจงูซึ่งเป็นปีศาจตัวเดียวที่เข้าสิงแดเนียลที่ฝรั่งเศสที่หลวงพ่อคนนั้นไปเจอแต่พี่โอก็ไม่เข้าใจตอนหลังที่แดเนียลมาหลอกหลวงพ่อตอนท้ายๆ อันนั้นน่าจะเป็นการสร้างของวาลักมากกว่าที่จะเป็นแดเนียลนะครับในนี้ถ้าดูแล้วเราจะเห็นมีแดเนียลอยู่ตลอดทั้งเรื่องมันก็จะมีแดเนียลที่เป็นแดเนียลที่มีจิตวิญญาณของแดเนียลจริงกับแดเนียลที่ วาลักสร้างขึ้น พี่โอ หาเหตุผลให้กับหนังนะครับ หาเหตุผลให้กับว่าเรื่องนี้ทำไมสนุกและเราเข้าใจเรื่องนี้อย่างไร ก็คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าใจเรื่องนี้อย่างไร หรือแตกต่างกันยังไงก็มาคุยกันที่ข้างล่างได้นี้นะครับ พี่โอ คุยกระตุ้นเรื่องนี้เพื่อที่จะให้เราทุกคนอยากไปดูภาค 2 ในโรงภาพยนตร์ตั้งแต่วันที่ 7 กันยาและเดี๋ยวคลิปอีกไม่กี่วันนี้พี่โอก็จะคุยถึงภาค 2 สำหรับภาคแรกก็คุยหอมปากหอมคอ นี่ถือว่าทำ2คลิปในรอบ 5 ปีสำหรับเรื่องนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปอื่นๆครับ ถ้าผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วย สวัสดีครับ